นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ ประธานอนุกรรมาธิการด้านสิทธิมนุษยชน และสิทธิเสรีภาพวุฒิสภานะครับ ก็กล่าวถึงปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับ หลังจากได้มีการเชิญผู้แทนจากกรม คุ้มครองสิทธิเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม องค์การระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ มาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการนะครับ โดยพบว่าในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับคณะทูตเนี่ยที่ลงมาพื้นที่เนี่ยนะครับ เพื่อให้มีทัศนคติต่อเหตุการณ์อย่างถูกต้อง ล่าสุดเนี่ยก็มีตัวชี้วัดความสำเร็จแล้วนะครับว่าไม่พบรายงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กต่อสถานการณ์พื้นที่ชายแดนภาคใต้ในสายตาต่างประเทศ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวอย่างโมเดลต่อการแก้ปัญหาของประเทศไทย ส่วนกระทรวงยุติธรรมก็ร่วมมือกับภาคกระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็กอรมนภาค 4 เพื่อกระตุ้นการส่งเสริมเจ้าหน้าที่รัฐ ให้มีทักษะความรู้ต่อการคุ้มครองพยานในคดีความมั่นคง ผ่านวิธีการฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งในปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กระทรวงการยุติธรรมเนี่ยก็ได้รับงบประมาณในส่วนนี้เนี่ย 6 ล้านบาทเศษเนี่ยนะครับ ก็มีจำนวน 5 หลักสูตรด้วยกัน ตัวชี้วัดความสำเร็จก็มีทั้งในเชิงบุคคล แล้วก็เชิงพื้นที่นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเข้ามาร่วมอบรมแล้วถึง 3,152 คน เข้าถึงเชิงพื้นที่ 112 ตำบลนะครับ แล้วก็จะขยายเพิ่มเติมต่อไปอีกในปีนี้นะครับ ปี 64 นี้ นอกจากนี้นะครับ กระทรวงยุติธรรมก็ยังได้เร่งรัดการออกกฎหมายเพื่อให้เป็นไปตามอนุสัญญา ป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย ตามอนุสัญญาที่ไทยมีพันธะผูกพันนะครับ ที่ผ่านมากระทรวงยุติธรรมก็ได้เคยเสนอต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แต่เนื่องจากครบวาระจึงถูกค้างพิจารณาไว้ก่อนที่รัฐบาลเนี่ยจะขอถอนร่างกฎหมายดังกล่าว มาทำประชาพิจารณ์อีกครั้งนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ผ่านชั้นตรวจสอบของกฤษฎีกา แล้วก็จะเตรียมเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของครม.แล้วนะครับ